สวัสดีครับวันนี้เรามาปฏิบัติงานอยู่ที่ เขื่อนวชิราลงกรณนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่สันเขื่อนที่อยู่ทางด้านบนนะครับ ก็สามารถนำรถที่จะมาขึ้นมาเที่ยวชมได้นะครับ วิวบริเวณนี้จะเห็นทางด้านล่างของตัวโรงไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เป็น substation สถานีไฟฟ้าที่อยู่ทางด้านนู้นนะครับ นู่น อันนี้เป็นตัวโรงนะครับ ตัวโรงไฟฟ้า ลาน คอนกรีตที่เป็นช่องนั้นคือเป็นบานสปริงเวย์นะครับ เวลาเขาระบายน้ำ ที่มันมีปริมาณที่เยอะนะครับ ก็จะระบายน้ำตรงบานสปริงเวย์ตรงนี้ ส่วนท่อที่ต่อเข้าไปทาง generator ที่อยู่ทางด้านล่างของตัวโรงก็คือจะอยู่ใต้ดินตรงนี้นะครับ นี่เป็นวิวทางด้านบนนะครับ วิวทิวทัศน์สวย อันนู้นจะเป็น ลักษณะเป็นภูเขาที่เขาเรียกว่าเขาแหลมนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่ อันนี้จะเป็นเครนไว้สำหรับยก อุปกรณ์ นี่เป็นบริเวณทางด้านหน้าเขื่อนนะครับนี่ วิวสวยมาก ถ้าเรา ขับรถบนถนนที่เลยเขื่อนไปนะจุดบริเวณตรงนู้นก็จะมี แพไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะข้ามไป หมู่บ้านโบอ่อง ปีล็อกขี้ แล้วก็หมู่บ้านโพสามต้นนะครับ ที่ต้องเดินทาง โดยเรือเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเรือเมอยู่บริเวณตรงนู้นนู่น ในช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เขามา เที่ยวนะครับ แล้วก็มาถ่ายรูปบริเวณสันเขื่อนก็เยอะพอสมควร ทางก็จะยาวบริเวณสันเขื่อนที่ขึ้นมาจะอยู่บริเวณตรงนู้นครับ มีป้าย รำลึก ความเสียสละสูงสุดของนายประสงค์คล้ายสมานนะครับ นักดำน้ำของกฟผ.เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติงาน ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับ ที่นี่เขื่อนเขาแหลมหรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณนะครับนี่ สวยงามมาถ่ายรูปได้ครับ ให้เข้าตั้งแต่8 โมงถึง ผมไม่แน่ใจ5 โมงเย็นถึงหรือ6 โมงเย็นนี่แหละครับเขาถึงจะปิดนะครับ ไว้มาเที่ยวกันนะครับ ที่นี่เขื่อนเขาแหลม ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ